สิบบาทเอง เอาหมดคนยัง ก็ใช้ตู้เย็นวะ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้วัน พฤหัสนะคะ วันนี้เรา ออกจุดบริการปรับสมดุลที่สี่นะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้พี่น้องก็มารับบริการได้นะคะ พี่น้องก็คุยกันอยู่นะคะ ก็ให้อิสระพี่น้องนะคะ ในการทานอาหารตามลำดับนะคะ เชิญค่ะ
สิบบาทแล้ว
ใช่ค่ะ สิบบาทค่ะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้คือตัวนี้ค่ะ
อันนี้ถั่วถั่วเขียว
อันนี้ค่ะ อันนี้ตัวเขียวค่ะ ตัวนี้ค่ะ
อันนี้อันนี้ก็สิบอันนี้ก็สิบ
ราคาประหยัดค่ะ ประโยชน์สูงประหยัดสุดนะคะ กินสิบบาทก็หลับได้แล้วค่ะ ลดอาการซับจางนะคะ ที่นี่ลดอาการซับจางค่ะ เพราะว่าเราขายของดีราคาประหยัดนะคะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณลูกขอบคุณครับ